สวัสดีครับ กลับมากับตุ๊กตากระต่ายของเนียโคริอีกแล้ว เอ่อ part ที่ สี่ไหม <laughs> จำไม่ได้ โอเค หลังจาก เอ่อ รอบที่แล้วคือ น้องเราเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็หายไป กล่องนี้ อ่า เลื่อนเอง อ๋อ ใช่ ที่เราเลือกตุ๊กตาแล้วผิด ทำไมจู่ๆสีของดวงตาคนคนนี้ก็เปลี่ยนไปกันนะ ถ้าอย่างนั้นก็ลองเป็นสีแดงไหม แล้วใครกันที่เป็นโจรตัดมันเป็นชิ้นๆ อืม สีแดง ตุ๊กตาที่มีตาสีแดง ตุ๊กตาที่มีตาสีฟ้า ตัวเล็กและทำขึ้นมาอย่างปราณีต เราตัดตัวตัวเล็กไปแล้วรอบที่แล้ว แล้ว เราเสีย เราไปต่อไม่ได้ อืม มันต้องเดาจากอะไรเหรอ อืม อันนี้คือตาสีแดง ตาสีฟ้า อ๋อ สีแดง ผมขาว สีฟ้า ผมเหลือง ตุ๊กตาที่มีตาสีแดง อันนี้อะหัวเหลือง ใช่ไหม ใช่แหละ เอ่อ เดี๋ยวนะ แล้วเรา เราไปเอามีดที่ไหนแล้วนะ ในกล่องหรือเปล่า ของรกไปหมด อ๋อ นี่นี่นี่ใช่ใช่โอเค ขอบคุณนะ เดี๋ยว แล้วกล่องตรงนี้มันกล่องอะไรแล้วนะ กล่องสำหรับใส่ของขวัญ อ๋อ รหัส โอเค โอเค ไม่ใช่หรอก โอเค ไป ตุ๊กตา หัวทอง หัวสีทองที่เป็นตาสีแดง อันนี้เลย ตุ๊กตาที่มีตาสีแดงนั่งนิ่งอยู่บนโต๊ะ นี่น่าจะเป็นโจรตามที่บอก เธอเป็นโจรสินะ อ๋อ ใช่ จริงด้วย โอ้ยตกใจ <laughs> ได้ยินเสียงกระโดดแล้วตกใจ สวัสดี ในที่สุดเธอก็มาถึงที่นี่จนได้นะ ใคร แมวดำ ได้ทำลายตุ๊กตาไปหรือเปล่า อือ ทำไปแล้วค่ะ หนูต้องไปต่อ เพราะว่าต้องหาตุ๊กตากระต่ายให้เจอ อ่าฮะ ฮะ กลิ่นคุณคุ้นๆจังเลยค่ะ พวกเราเคยเจอกันที่ พวกเราเคยเจอกันมาก่อนไหมคะ ใช่ มันคงจะดีกว่านี้ถ้าเธอนึกออก หนู หนูแค่รู้สึกคุ้นเคยนะคะ คุณวาดรูปพวกนั้นเหรอคะ เปล่า ฉันไม่ได้วาด แต่มีหลายคนที่นี่ที่อยากช่วยเธอ คงมีฝีมือสักคนนั่นแหละ เมียว อย่างนี้ล่ะ ต้องลงท้ายด้วย ถ้างั้นคุณต้องรู้จักเด็กผู้หญิงผมสีทองแน่เลย อ๋อ ความจริงเนรุโทรุก็เป็นแมวเนาะ ถ้าคุณรู้จัก ถ้าคุณรู้ว่าหนูเป็นใคร ไม่ ฉันไม่รู้เลย คุณแน่ใจเหรอคะว่าเธอ คุณแน่ใจเหรอคะ เธออยู่ด้วยกันกับหนูมานานแล้วนะคะ เอ่อ เรากำลังพูดถึงเนียโคริใช่ไหม นี่เธอยังไม่ได้บอกเลยนะว่าเธอชื่ออะไร ขอโทษค่ะ ก็คุณบอกว่ารู้จักหนูนี่นา นี่คะ มันก็นานมาแล้วล่ะนะ ก่อนที่เธอจะมีชื่อน่ะ เรื่องเมื่อนานขนาดนั้นหนูจำไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ไม่เป็นไร หนูชื่อเนียรุโทรุ ช่างเป็นชื่อที่น่ารักจริงๆ ทำไมเหรอคะ ก็ตามที่บอกกันแหละ ฉันชอบคนที่ชื่อน่ารักน่ารัก คนดีใช่ไหม แมวดีใช่ไหม ฉันชื่อ คุโรเนโกะใช่ไหม แต่ถ้าเธอมีปัญหาอะไร ฉันช่วยเธอได้นะ มาบอกฉันได้เสมอเลย เป็นไงบ้าง ฮะ อะไรคือการเป็นไงบ้าง เมื่อมองไปที่กระจกแล้วไม่เห็นสิ่งใดเลย โอ้ my เดี๋ยวสักครู่ ขอแป๊บหนึ่ง โอเค คุยไม่ได้ ข้าหิว อยากกิน หมูตุ๋นน้ำแดง หมูตุ๋นน้ำแดง หนูไม่มีหรอกค่ะ ที่นี่ไม่มีหรอกค่ะ เปลี่ยนใจไปเอาอย่างอื่นแทนได้ไหมคะ โอเค ตามสูตร ตามที่คิดไว้เป๊ะ ฮะ มันคือตุ๊กตากระต่ายเหรอเมื่อกี้ โห ไกลเลย โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ไปถึงแล้ว โอเค เรากลับมาที่จุดเดิม หมูตุ๋นน้ำแดง เขาไม่ชอบของหวาน ไม้ฟืน มันมีให้ประตูล็อก แมวดำ อยากให้ช่วยไหม ฉันช่วยเธอเปิดประตูได้นะ แต่ฉันเหนื่อย เธอต้องอุ้มฉันไว้สักเดี๋ยวหนึ่ง แต่คุณขนร่วงอ่ะ อยู่ในกระเป๋าหนูได้ไหมคะ ต่อรองเก่งจัด ผมมีพองแก้มด้วย และเธอไม่อุ้มฉัน เธอก็ไปต่อไม่ได้ ก็ได้ค่ะ หนูจะอุ้มคุณ What? ได้รับแมวดำ ไปดูที่กองฟืนสิ กุญแจอยู่ตรงนั้น ดูแล้ว นี่หนูลืมดูตรงนั้น นี่หนูลืม นี่หนูพลาดลืมดูตรงฟืนไปได้ยังไงกัน ดูแล้วเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยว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  หาที่เซฟก่อน ขอมาคุย อ๋อ ก็คือเราต้องทำให้ เราต้องให้เขากินใช่ไหม ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาตัวเราให้เขากินนะ รอก่อนนะคะ หนูจะไปหามาให้ แต่คุณหัวสิงโต ต้องคอยหน่อยนะคะ มองตามก็หลอนใช้ได้นะ อันนี้เป็นลังผลไม้ ข้าว ผัก ผัก ผักและผลไม้ เครื่องเทศ เจอแล้ว เจอ ฮะ เจออะไรครับ คู่มือทำอาหารไหนดูซิ จะทำหมูตุ๋นยังไง เนื้อหมูสามชั้น น้ำ น้ำมัน เกลือ น้ำตาล น้ำมันถั่วเหลือง ขิง ต้นหอม ใบกระวาน โป๊ยกั๊ก หั่นเนื้อหมูเป็นลูกเต๋า ต้นหอมและขิงหั่นเป็นแว่น ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ปริมาณหนึ่ง จากนั้นผัดเนื้อหมูพร้อมกับน้ำตาล เมื่อเนื้อมีสีเหลืองทอง ใส่ ใส่น้ำและวัตถุดิบอื่นๆ ผัดต่ออีกครึ่งชั่วโมง หิวปะเนี่ย คนทำ คนสร้างเกมหิวปะเนี่ย หรือเมนูโปรด มีขิงและต้นหอมอยู่บนโต๊ะจำนวนหนึ่ง หั่นบางๆก่อนนำไปผัด อ๋อ มีเสียงฉับ ฉับ ฉับ แบบนี้ แบบนี้คงได้แล้วมั้ง แล้วก็ลังใส่เนื้อหมูสามชั้น โอเค วัตถุดิบทั้งหมดพร้อมแล้ว ต้องใส่ใบกระวานด้วยนี่คะ ยังหาไม่เจอสักใบเลย ไม่ต้องทำตามสูตรตรงๆขนาดนั้นก็ได้ ดูตรงนั้นสิ มีไฟก่อเอาไว้แล้ว ทำไมมันดูตระเตรียมเป็นพิเศษเลยนะ มันแปลกๆหรือเปล่า หนูต้องทำอาหารให้คุณหัวสิงโตสิงโตจริงๆเหรอ คิดว่างั้นนะ เพราะเขาขวางทางอยู่ คิดถึงโคริจัง เธอทำอาหารเก่งกว่าหนูมากเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวฉันจะสอนให้เอง แต่คุณเป็นแมวนะ Yes you right ไม่เป็นไรหรอก แม้แต่หนูยังเป็น <laughs> แรททูยใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่ มาสิ เริ่มจากใส่น้ำมันลงไป น้ำมัน น้ำมัน ตอนทำอาหารโคริเองก็ใส่น้ำมัน เป็นอย่างแรกเหมือนกัน แต่หนูอยากใส่เนื้อก่อน โอ้ my gosh ทำตามที่บอกเถอะ กระทะทำจากเหล็กตั้งอยู่บนเตา น้ำมัน อ่ะ นี่น้ำมัน จากนั้นใส่เนื้อ เป็นเนื้อแมวดำได้ไหม หมูสามชั้น โห หิวเลยอ่ะ เสียงแบบ สุดท้ายก็ใส่เครื่องเทศลงไปทีละอย่าง เอ่อ มันต้องเป็น เป็นเกลือไหม แล้วก็ ซีอิ๊ว นี่สูตรจริงเลยนะ สามารถทำได้เลยนะเนี่ย น้ำตาล อ๋อ มีเวลากำกับ ต้นหอม อ๋อ โอเค ขิง โอ้ย ไม่ทัน โป่ยกั๊ก โอเค โอเค มันไหม้ใช่ไหมเมื่อกี้ เออ เราช้าเกินไป น้ำมัน ก็น้ำมันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ฮะ ฮะ ไม่ใช่เรา เดี๋ยว อ่านผิดเหรอ เอ่อ เครื่องเทศทีละอย่าง เฮ้ย นี่มันไม่ใช่นี่ มัน มันเป็นเครื่องปรุงอ่ะ อ่ะ ลองดูก่อนแล้วกัน ซีอิ๊วแล้ว น้ำตาล ต้นหอม ขิง แล้วก็โป๊ยกั๊ก ใส่โป๊ยกั๊ก ใส่โป๊ยกั๊กนิดหน่อยก็พอ เดี๋ยวรสชาติในหม้อจะเพี้ยนไปถ้าใส่เยอะ เร็วอีกเนื้อไหม้แล้ว โอ้ ทำไมอ่ะ อ่า โอ้โห ทำไมดูมันยากจัง ให้ทำในชีวิตจริงไม่น่าวุ่นวายขนาดนี้นะ อ่ะ โอเค ใส่เนื้อ ใส่เครื่องเทศ อ่ะ โป๊ยกั๊ก ขิง ต้นหอม น้ำตาล ซีอิ๊ว กล่องเกลือ อ่ะ กลิ่นหอม โอเค เอ้อ คุณแมวดำคะ ทำไมถึงนั่งใกล้เตาจังล่ะ ฉันหนาวนิดหน่อยน่ะ เธอเอาเนื้อไปให้หัวสิงโตก่อนได้เลย แต่คุณนั่งอยู่ตรงนั้นมาตั้งนานแล้วนะคะ หืม เมื่อกี้แมวดำ น่าจะคิดไปเองแหละ เห็นเหมือนแบบมันโปร่งใส ฉันอยากอยู่ตรงนี้ รับทราบค่ะ จะเอาไปให้ เออ เขาไม่ชอบของหวาน เออ ใช่ ข้าหิว อยากกินหมูตุ๋นน้ำแดง แต่เราไม่มีน้ำแดงนะ อ๋อ <laughs> เราเสียเวลาทำทำไมตั้งนาน กดผิด อ่า โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนหลังจากที่ทำเสร็จแล้ว โอเค เราได้ อ่า หมูตุ๋นมาแล้ว เพราะงั้นเราจะเอาให้เขา นี่ค่ะ เป็นไงบ้าง ฮะ เอ้า เอาล่ะ เขาไม่ชอบน้ำตาล เดี๋ยวนะ มันต้องเป็นคำใบ้ เขาไม่ชอบของหวาน ถ้างั้นเราไม่ใส่น้ำตาลได้ไหม คิดว่าได้นะ สามชั้นน้ำมันเกลือน้ำตาลถั่วเหลืองขิง โอเค เราจะไม่ใส่น้ำตาลรอบนี้ น้ำมัน เอ่อ น้ำมันแล้วก็หมูสามชั้น แล้วก็เกลือ ซีอิ๊ว โป๊ยกั๊ก ขิง ต้นหอม เอ่อ เราจะไม่ใส่น้ำตาล โอเค อ๋อ ได้จริงด้วย โอเค อันนี้บทเดิม เพราะงั้นก็ลองเอาไปให้ดู มาแล้วค่ะ หมูตุ๋นไม่ใส่น้ำตาล อ๋อ นี่ไง ใช่จริงด้วย ได้เหรอเนี่ย นึกว่าทำพลาดซะอีก อ้าว คุณแมวดำ แมวดำหาย หายไปไหน โอ๊ย โอเค เขาไม่ชอบของหวานเหมือนเดิม นี่ เออ จาก จากโคโทริอีกแล้ว ล็อกเกอร์ทั้งสี่ล็อกอยู่ เนียวโคริ ไม่ใช่โคโทริ เนียวโคริ ไปไหน ไปไหนมาโคริ ฉันนึกว่าเธอหลงทางซะอีก พอเข้าห้องน้ำแล้วประตูมันก็หายไปน่ะ ใช้เวลาตั้งนานกว่าจะหาทางออกเจอ แล้วพี่ล่ะ พอฉันไม่อยู่ด้วยแล้วหลงทางหรือเปล่า โดนรับประทานไปสองรอบแล้วค่ะน้อง ไม่สักหน่อย ภูมิใจเลยล่ะพี่สาว อ่า เจอตุ๊กตากระต่ายหรือเบาะแสอะไรบ้างไหมล่ะ ไม่เลย ขอเซฟก่อนเลย ขอเซฟก่อนเลยนะครับ แล้วก็ เห็นแมวดำแถวนี้บ้างหรือเปล่า จะบอกว่ามีคนอื่นนอกจากพวกเราอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ แง่สิ บ้านหลังนี้มีสิ่งมีชีวิตตั้งเยอะนะ ฉันไม่เคยเห็นแมวดำที่นี่เลยนะ โอเค โอเค เอ่อ part ที่แล้วเราแยกกับน้อง part นี้เราเจอน้องในตอนจบ แต่กว่าจะผ่าน quest ทำหมูตุ๋นน้ำแดงได้ก็ ยากใช้เล่นอยู่ถ้าไม่ค่อยสังเกต โอเค สำหรับ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย